ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่สิบ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ตัวเลขแนวทางก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ เมื่อวานก็ให้เด่นอยู่ที่ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ก็มานะครับ ศูนย์ก็มา ศูนย์สอง นะครับ ในรอบเฉพาะกิจนะครับ แล้วก็มา ศูนย์หก นะครับ ในรอบ วี ไอ พี นะครับสำหรับหนึ่งนะครับก็มา สามหนึ่ง นะครับ เก้าสามหนึ่ง นะครับ ในรอบพิเศษนะครับ แล้วก็มา หนึ่งเก้า นะครับ ในรอบ วี ไอ พี ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอ เอฟ ซี มิรักที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเด่นมาแล้วนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับ สายวิ่งสายรูดเน้นอยู่ที่สามกับหนึ่งนะครับ เน้นรูดสามกับหนึ่งนะครับสำหรับ หนึ่งนะครับ ก็จะเจาะสี่คู่นะครับ ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แล้วก็ เจ็ด หนึ่ง นะครับสำหรับเด่นหนึ่ง สำหรับเด่นสามนะครับ ก็จะมี สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก แล้วก็ สาม เก้า นะครับสำหรับเด่นสามนะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดสามตัวนะครับ เด่นๆนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก แล้วก็ ศูนย์ สาม หนึ่ง นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดเด่นนะครับผมสามตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่ เก้า เก้า นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่นะครับสิบ นะครับ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ